สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ เด็ ก
กับครูใหม่แล้วก็
ๆครูโบค่ะ
วันนี้นะคะครูใหม่กับครูโบนะคะ มาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ทำกิจกรรมต้นไม้จากกระดาษค่ะ ในหน่วยเรื่องอะไรคะครูโบ
ในหน่วยโลกน่าอยู่ค่ะเด็กๆ
เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ก่อนการทำกิจกรรมนะคะครูใหม่ก็จะล้างมือกับแอลกอฮอล์แบบนี้ก่อนนะคะอุปกรณ์ชิ้นแรกเลย กระดาษสีแบบนี้นะคะกาวลาเท็กซ์แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระดาษลังนะคะเศษกระดาษลังเหลือใช้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นกรรไกรค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่มีคมใช่ไหมคะครูโบ
ใช่ค่ะ เด็กๆต้องระวังนะคะ ถ้าทำไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยค่ะ
อุปกรณ์เหลือใช้เป็นกระดุม แกน ม้วนสกอตเทปนะคะ หรือจะเป็นแกนทิชชู่ก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูใหม่ก็จะ วาดรูปเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดเป็นวงกลม อย่างนี้ค่อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ
ระมัดระวังด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ
เพื่อเราจะทำเป็นต้นไม้ใช่ไหมคะครูโบ
ใช่ค่ะ เราจะทำเป็นต้นอะไรนะ
นี่นะคะ
เด็กๆรอดูนะคะ
เราจะตัดเป็น10ชิ้นใช่ไหมคะครูโบ
ใช่ค่ะ
ก็
ทั้งหมด10ชิ้น
แบบนี้นะคะ ใช้10ชิ้นแล้วเด็กๆก็เอามาพับครึ่ง เอาวงกลมมาพับครึ่งแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ คุณครูใหม่ก็จะติดกาวนะคะ ตามตรงนี้เลย
วัตถุประสงค์ของการทำกิจกรรมนี้นะคะ 1 เลยเพื่อฝึกสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ 2 เพื่อให้เด็กๆได้นำวัสดุอุปกรณ์เหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นของใช้ตกแต่งภายในบ้านได้อย่างง่ายๆ 3 เพื่อฝึกการใช้ประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา
แบบนี้นะคะ ติดไปให้ครบ10ชิ้นเลยนะคะลูก ต่อมานะคะ เมื่อเด็กๆครบติดครบ10ชิ้นแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาคุณครูก็จะ คลี่แบบนี้นะคะ เอา ฝั่งนี้มาติดกันให้เป็นแบบนี้นะลูกนะ ทากาวนิดเดียวพอนะลูกนะ นี่เราก็จะได้ต้นไม้อย่างนี้ เป็นได้ยังคะ เป็นยังคะครูโบ
เป็นแล้วนะคะ กลมๆแล้ว เป็นต้นอะไรคะเด็ก
ต้นกระบองเพชรใช่ไหมคะครูโบ
ๆใช่ค่ะ
ค่ะเมื่อเราเสร็จต้นไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาต้นไม้ไปตั้งก่อน มาทำกระถางนะคะ โดยใช้ แกนอย่างนี้นะคะ แกนทิชชู่หรือแกนม้วนเทปใสหรือว่าเทปเป็นสีก็ได้นะคะ คุณครูก็จะทากาวลาเท็กซ์ลงที่แกนตรงนี้เหมือนเดิม ก็กระดาษลังนะคะครูใหม่ก็จะ ลอกออกแบบนี้นะ นี่พอเราลอกแบบนี้เสร็จได้แบบนี้นะแล้วก็ มาติดอย่างนี้เลยค่ะ
ติดให้รอบเลยใช่ไหมคะครูใหม่
ค่ะ ค่อยๆทากาวไปนะคะ
เพื่อทำเป็นกระถางนะคะเด็กๆผลที่ได้รับจากการทำกิจกรรมนี้นะคะเด็กๆหนึ่งเลยเด็กๆมีสมาธิในขณะทำกิจกรรมและจะเกิดความคิดสร้างสรรค์จากการประดิษฐ์และตกแต่งด้วยตนเอง
ก็ติด
2. ได้นำเศษวัสดุอุปกรณ์เหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ 3. ได้ฝึกการทำงานประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาได้คล่องแคล่วขึ้นค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คุณครูก็จะได้เป็นรูปกระถางแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ เอากาวนะคะ ทากาวตรงนี้แล้วก็ติดแบบนี้แล้วนะ ค่ะ เมื่อกี้ครูใหม่ติดกระถางเสร็จแล้วใช่ไหมคะ พอเรากาวแห้งทีนี้เด็กๆก็เอา กระดาษสีที่เหลือใช้นะคะ มาติดขอบแบบนี้ แล้วคุณครูก็เอาต้นไม้มาใส่ หรือเด็กๆจะฉีกกระดาษเป็น ดินแบบนี้ก็
ตกแต่งเป็นดินหรือเป็นก้อนหินนะคะโดยใช้เศษกระดาษ
ค่ะ แล้วก็เด็กๆเอากาลาเทคนะคะ นี่นะคะ ติดกระดุม
ตกแต่งเพื่อเป็นดอกใช่ไหมคะคุณไม้
เรื่องดอกไม้ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ เล็กนะคะ อย่างนี้นะคะที่คุณครูทำเสร็จแล้ว แบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะทำต้นไม้จากกระดาษแบบนี้นะคะ นี่คือต้นอะไรคะครูโบ
ต้นกระบองเพชรค่ะเล็กๆทำได้ง่ายน่ารักด้วย
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ของจริงนะคะ ตรงนี้ก็ของน้องก็จะมีหนามนิดนึงนะลูกนะ เราไม่สามารถจะเอามืออย่างเงี้ยไปถูกตรงนี้ได้นะคะ เพราะจะหนามจะตำมือใช่ไหมคะครูโบ
เดี๋ยวเจ็บมือนะคะระวังด้วยเด็กๆน่าจะเคยเห็นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ หลังจากการทำกิจกรรมทุกครั้งนะคะ ครูใหม่ก็กับครูโบนะคะ ก็จะล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แบบนี้นะคะ หรือจะเป็นสบู่ล้างมือก็ได้นะคะ การทำกิจกรรมเหมือนทุกครั้งนะคะ ครูใหม่ก็จะมีเรื่องฝั่งเรื่องคือการสวมใส่แมสเวลาออกไปนอกสถานที่นะคะ แต่ก็การล้างมือกับเจลแอลกอฮอล์แบบนี้นะคะ ทุกครั้งเลย
แล้วครูโบก็มีเรื่องจะฝากเด็กๆนะคะเมื่อเด็กๆได้ทำกิจกรรมประดิษฐ์กระดาษเป็นต้นไม้อย่างนี้เสร็จแล้วเด็กๆส่งผลงานให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะส่งคลิปมาให้ดูกันเยอะๆนะ
ค่ะ วันนี้นะคะครูใหม่และก็ครูโบ ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย